น็อกน็อกก่อนเลย เด็กปู นี่ นี่ก็ต้นไผ่นะคะ ที่เราไปทำนี่ต้นไผ่ที่เราจะไปทำข้าวหลามนะคะ สวัสดีค่ะ นี่พามาเจอพี่ปูแล้วนะ เย้สบายดี วันนี้เดี๋ยวเราชวนกันจะมาทำข้าวหลามนะคะ
พี่ฝน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวหลามกันกำลังคิดว่าจะทำยังไงนะคะ เผายังไงดี นี่ข้าวหลามก็มาไม้ไผ่จากบ้านพี่ปูเลย
ไม้ไผ่ อ่า
นี่พี่ปูสบายดีใช่ไหม
สบายดีค่ะ
แหมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่สบายดี ไปเอาซินไป
บอก
ยกอันนี้ไปด้วยไหมพี่
ยกมาเลยเพราะว่าต้องเลือกไม้ไผ่
หลังนะ โอเค
ที่ใส่ถั่วหมดเลย
นี่ ตอนนี้ก็ส่วนผสมนะคะ
ข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ถั่ว
วันนี้ถั่ว
ถั่วดำ
เน้นถั่ว
ถั่วแช่ก่อน
นี่
แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ไปต้ม ทีนี้ก็คือกี่นาทีไม่รู้ของปูก็คือกะเอาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราบีบเม็ดถั่วมันมันนิ่มก็แปลว่าใช้ได้ แล้วก็เอามาล้างน้ำเย็นแล้วก็พักไว้
อืมดูเหอะ ถ้าอยู่ไทยก็ไปหน้าปากซอย ก็กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ
พี่ว่าแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมัน
ใช่
เพราะว่ามันไม่มันเยอะเกินก็ไม่รู้
นะนี่ทำไปด้วยนะ แล้วก็บ่นไปด้วยนี่ คนทำดื้อ คนทำรก
Keep clean for me, okay? Please.
เดี๋ยวทำขนมไงป้าปูทำขนมให้กิน
Help me. Help me. Help me clean house first, okay?
เนี่ยเอาไว้เลี้ยงสักคืนไหมไม่เหงาเลยนะอืม
เป็นเพื่อนได้ดีมาก
<laughs> อ่าใส่ทานค่ะมา สองคน สองสาวอยากกินอ่ะไปวิหนักเนอะพี่เนาะทำจากอะไรอ่ะ
โอ้ก็ทำจากไม้ไงเออ
เหรอนี่ดูดิเนี่ยหนักมากเลยอะ
หรือก้อนหินมะ
หนักไหม
<laughs>
<laughs> อันเนี้ย เนี่ยหนักหนูว่าอันนี้ก้อนหินแน่เลยอ่ะ เฮ้ยหนูรู้ว่ามันยัดไส้
เออเนาะให้มันหนัก
หนักไง
เออ
เนี่ยก้อนหินชัดๆเลยเนี่ยฐานต้องอย่างนี้
เออ
เนี่ยอันเนี้ย
ยัดไส้
นี่
ที่ว่าก้อนหิน
ก้อนหิน
อืมแต่พี่
โอ้โหฝรั่งก็เอาเรื่องเหมือนกันนะก่อนนะคะจะทำแบบธรรมชาติธรรมชาตินะจริงๆอ่ะทำข้าวหลามที่เมืองนอกอ่ะเขาก็จะใส่
ก่อไฟกันเนี่ย
ตู้อบก็ได้เตาอบก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะทำแบบว่า ดั้งเดิมอ่าเผาถ่านเผาถ่าน ครับผม ข้าวหลามก็เรียบร้อยอยู่ในกระบอกนะคะ ได้สิบกระบอกพอดีนะคะกับ
อย่าให้มันอย่าให้
อันเล็กๆ ก็เดี๋ยวเราจะวางสับหว่างกันนะคะ นี่ หอม นี่นะคะข้าวหลามที่พี่ปูทำ <laughs> ไม่ใช่เจนะ เดี๋ยววันนี้จะลองกินข้าวหลามกัน อยู่อเมริกาอยากกินอะไรต้องทำเองนะคะ
โอ้มีแมลงมีแมลงบินเข้ามาตัวเบ้อเร่อเลย
บ้างมา บ้างมามะบ้างมามะ
บางซีน
นี่คือพอลงไปปุ๊บกลิ่นหอมขึ้นมาเลยอะหอมกะทิหอมอะไรขึ้นมาเลย ก็ไม่รู้ใช้เวลานานขนาดไหนนะ ก็จะนั่งเฝ้ากันอย่างนี้นะคะ ความอยากกิน ไม้ไผ่ก็ของบ้านพี่ปูนะคะ ข้าวหลามเขาเรียกอะไร
ข้าวเหนียว
ถั่วข้าวเหนียวของบ้านพี่ปูอย่างเจมาแต่ตัว <laughs> มากินบ้านพี่ปูเย่เดี๋ยวมานั่งรอกันเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ทำข้าวหลามสำเร็จไหมนะคะ เดือดพุบพับพุบพับเลยนะคะ ข้าวหลามเราก็ไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันไม่รู้จะเป็นยังไงนะ พี่ปูบอกว่าถ้ามันไหม้เกินมันก็จะแห้งนะ ดูเหมือนมันจะแห้งนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ปลอบใจตัวเองว่าชอบกินแบบ ข้าวเหนียว กรอบๆนะคะ <laughs> เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันละอุอีกนิดนึง เดี๋ยวก็มาปอกดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน
นั่งเอาจ้า
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ต่อก่อน ตอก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 
บอกโอ้ เห็นไหมมันเกรียมเลยเจเจเห็นไหม
เหรอ
เออ
เกียมปีเลยเหรอ
เกรียมแต่ว่าโอเคอยู่เห็นไหมโอเคอยู่น่าอร่อยอยู่
เออ
นะ
ไม่เป็นไรเพราะมันมีเยื่อ
อืม
อ๋อ เกียมข้างล่าง
เออพี่ถึงบอกไงว่าอย่าเอาใส่
สงสัยพี่ปูต้องทำเองแล้วล่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะปอกให้หมดแล้วพี่ปูก็จะไปแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ
เออก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยเห็นไหมเจเจเนี่ยเจเจชอบ
นี่ นี่ก็บอกแรกนะคะ เกรียมไปนิดนึงแต่ว่าเอ้ยได้เอ้ยนุ่ม นุ่มนุ่ม
นุ่มไหม
นุ่ม นุ่ม ตรงนี้นุ่มเลย
โอเคเดี๋ยวกันแป๊บนึง
นุ่มเลย นุ่ม
ถ้านั่งเจียมเจียมมันก็ไม่ ไม่ได้กิน
นุ่มนุ่ม เดี๋ยวจับสิ เออ แค่ตรงนี้แต่ตรงนี้นุ่ม ด้านหนึ่งมั้ง
เออ ลองกินดิ พี่กินข้างบนนะ
ด้านหนึ่งพี่กินข้างบน หนูกินข้างล่าง
เออ ไม่ก็
โหร้อนเผาเลย
ว้าร้อน อ่ะ กินร้อนๆนะครับ
โอ้โหแล้วเขาไอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ร้อน
มันนอนก็
<laughs> กะทิต้องทำแบบ ชุ่มๆว่ะไม่ยังจืด
อืม อืมพี่ใส่อันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ขนาด หรอ
อืม จืดเนาะ
มันก็จืดอีกอะ
ต้องยังไงให้มัน
ต้องแบบ
โดดไปเลยหวานโดดเนี่ยเหรอ
อืมเขาใส่น้ำตาล
อืม
เยอะกันไอพี่จะกลัว
แต่หนูชิมของพี่นะรสชาติดีตอนที่ยังไม่ใส่อ่ะ
อืมอืม ที่หลังเรา
ให้มันหวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยเหรอ
ใส่แบบว่า
มันเค็มเค็มอย่างนี้เหรอ
อืมพี่ว่านะ
อืม ก็พอกินได้แก้ขัด อ๋อกินแบบ healthy รักสุขภาพไม่หวาน
อืม
ข้าวหลามไม่หวานมากค่ะกลางดี
แต่ถ้าคนฝรั่งเขาชอบนะ
อืม
มันไม่หวาน
อืมก็เหมือนว่าได้
อืม
ง่ายอร่อย แต่ เดี๋ยวเอาใหม่ครั้งหน้า
ครั้งหน้าต้องใส่กะทิโดดไปเลย
อืม
หวานไปเลยใส่น้ำตาลประมาณครึ่งโลอ่ะ เกลือประมาณสองช้อนอ้าวนี่พี่ใส่เยอะนะ
<laughs> เหรอไม่หวานเลย
อื ม อืม
แต่มีรสชาติแต่ไม่หวาน
อืม
อืมอืม
มันบอกมันมันอยู่
อืม
ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะทำอ่ะ
โอเคงั้นวันนี้ข้าวหลามก็ประสบความสำเร็จ
อืม
อร่อยในระดับหนึ่ง งั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อืมนี่นะคะ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวจะห่อฟอยล์ไว้นะคะ เก็บไว้กินวันข้างหน้า
อืมเดี๋ยวไปกินหน่อย
<laughs> นี่นะคะ ก็ได้นิดๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ